ไปดูเหตุเพลิงไหม้เป็นโกดังเก็บสินค้าบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในจังหวัดสมุทรปราการนะครับเพลิงก็ได้ลุกไหม้กล่องกระดาษกับสินค้าบางส่วนเสียหายนะครับช่วงกลางดึกที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ระดมรถดับเพลิงเข้าไปฉีดน้ำสกัดเพลิงที่โหมลุกไหม้โกดังคลังสินค้าของบริษัทผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่เลขที่ สิบสองทับหนึ่ง หมู่ที่ สิบสาม ถนนเทพรัตน์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับโดยจุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เป็นคลังสินค้าขนาดใหญ่นะครับก็จะเก็บพวกอะไหล่เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่เก็บกล่องกระดาษเพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ตรวจสอบก็พบมีกล่องกระดาษกับตัวอาคารบางส่วนได้รับความเสียหายครับทางพนักงานรักษาความปลอดภัยที่ดูแลคลังสินค้าเนี่ยเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเข้าเวรอยู่ตัวเขาเนี่ยอยู่ด้านหลังคลังก็ไปเข้าห้องน้ำพอออกมาก็เจอว่าโอ้โหมันเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาแล้วก็เลยวิ่งไปตามรปภที่ประจำการอยู่ด้านหน้าคลังสินค้าให้ช่วยนำถังดับเพลิงเนี่ยมาช่วยกันฉีดแต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะควบคุมเพลิงไว้ได้เพลิงโหมลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับจึงต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ห้องน้ำ
อ๋อจังหวะ
อยู่ด้านหลังน่ะ
เราเข้าห้องน้ำพอดีแล้วไฟมันขึ้นยังไง
ครับ แล้วผมออกมามันเห็นมันลุก ผมก็วิ่งมาหาหัวหน้ากับอีเนี่ยรปภพวกผู้หญิงแล้วเอาถังดับเพลิงมาฉีด
กำลัง ไม่อยู่แล้ว
วายไม่อยู่ครับมันมีกล่องกระดาษแล้วเนาะมันก็ฉีดไปครับ
ตรงนั้นมันสินค้าใหม่หรือหรือเก่า
ไม่รู้นะผมมาช่วยงานแล้วผมก็ไม่รู้เท่าไหร่ว่ามันคงขาดผมเลยมาช่วยจริงๆของผมอยู่สุขุมวิทห้าสิบ
อ่า
เขาขอให้ผมมาช่วย
ทางด้านนายสมศักดิ์แก้วแสนานะคะนายอำเภอบางพลีก็มีการเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะบอกว่ามีการเกิดเพลิงไหม้กองกระดาษด้านนอกคลังสินค้าเจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามเข้าไปด้านในนะคะซึ่งความเสียหายพอตรวจสอบแล้วเนี่ยมีเพียงกองกระดาษและตัวอาคารคลังสินค้าเพียงเล็กน้อยเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโดยจะมีการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ถ้าดูจากลักษณะที่ไหม้นะเป็นกล่องกระดาษที่ที่สำหรับแพ็ค แพ็คเก็บ ผลิตภัณฑ์
ก็คือไม่ได้เข้าไปในตัว
มีเข้าโกดังเล็กน้อยครับ
โกดัง
นะครับเดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่ประเมิน ความเสียหายก่อนนะครับ
หลังจากเพลิงสงบในช่วงเช้านะครับก็พบว่ามีกล่องกระดาษ มีสินค้าแล้วก็มีตัวอาคารบางส่วนได้รับความเสียหายทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เตรียมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับเพื่อดูหลักฐานต่างๆแล้วก็หาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะครับ